เสือ อ่า อ่าขึ้นหลังคาเลยเต้ โอ้โหยอด สิแตก แดกกับยอด <laughs> อ่าภาพสวยขนาดเลย มาเลย แย่ไข่มดแดงเด้อ อ่าวงเวียนไก่วะนี่ โอ้ยกระบวนการเนี่ยไข่มดแดงเบิ่งอันนี้นะคะ อ้าว โอ้แป้งอันนั้นเลยแป้งทอดกรอบเลยนี่ ไหนจ๊ะ
พี่อ้อดูดิสิ
อ้าว my god โอ้ my god โอ้ my god ทำไมได้เยอะขนาดนี้
มีแต่อันตื้นอย่างเดียวเลยนะ
เออ ตะลึงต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 ึง ฟาดค่ะขนาดเลยอ่ะ
พวกรถไปหัดต้นพุ่นซ้ำผม
เออ ไปทอดพอดีเลยนี่แป้งมาเลย
ออกมาเลยแม่จักหันนะ
อันยังอันนี้ยังอันนี้อันยังอันนี้
แป้ง
โอ้โมเมนต์มันมะขามเป็นมะขาม นึกว่ามันอยาก
มีอยู่บ่ใจนะ
นึกว่า
เก็บเอา
มันมา มันมาทุกที่ มันจีจ้ามันมาแต่สายภาษาบอกโอ๊ยเข้าเข้าแล้วจีจ้าเข้าเลย โอ้โอ้ my god โอ้ยมันไม่ได้ใครเปลี่ยนเท่าใดอันนี้ฮะ
นี่ก็เอาไปเนี่ยอยู่ครบ
เออดีกว่าไปโคกได้ดูนี่ฮะ อืม เออ
โควิด
<laughs>
กินเห็นนะ
เออ
เราโควิดแล้ว
ลูกสีเอาไปทางอื่นลูกสีเอาไปทางอื่น
ยักแน่นอนเห็นอะไรวะถือกระตาดอกไม้ไปไปไหนกูไปแต่กูก็ไปวะ เฮ้ยพ่อว่าบ่ลูกผู้ชายแห่แค่บ่เป็น จ้าเอามาทำแม่ถุงค่ะ
จ้าเอาถุงเอาถุง
ถุงถุงถุง
โอ้ my god โอ้ my god
โอ้ย
จีจ้าเปิดถุงจีจ้าเปิดถุง
โอไมคอนไม่ใช่โอไมคอน
จ้าเปิดถุงจีจ้าเปิดถุงโอ้ยเนาะ แล้วแล้วแล้วมันสิไปเมื่อล่ะ ไม่ได้เสียนยุ่มใส่นะ อือหือ เออเฮ้ย
ยังไม่พอหรอกตอนนี้มัน
ไปเรื่อยๆ
จุกจุกอุ้ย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 บอสอุ้ยบอสนะเอ๊ะเอ๊ะโอ้ยวันนี้
แผนกพัด แผนกพัด
เนี่ยปีนลงมาได้
จ้าจ้า
ให้แห้งเบิร์ดตัวแรกกระดาษ
สวยงามได้ป่ะเนี่ย อือหือ
อืมอื
อือหือสวยงามสวยงาม
ม สวยงามจังเลยตัวนี้น่ะ กระถิกกระถิกจักหน่อยสิพ่อตา
แป้งขายแป้งลายลายเอาไปล้างเอา
ล้างไม่ล้างก็ได้แป้งเราแป้งทอดกรอบ แป้งข้าวโพดแป้งทอดกรอบอย่างนี้ เอาไว้ใส่อีก นั่นสิมาเท้า ถ่ายผมนะถ่ายพ่อเมีย
แนวแต่แนวแต่แนวแต่แนวไปมาสิถือให้นี่ แต่แนวแต่แนวแต่แนว
มึงนี่ จะเหยียบหม้อกูนะ แป้งเดี๋ยว
อยู่นี่เอาโบลูแป้งเดี๋ยว
ตายให้ไปน้ำบ่
กินแม่กินแม่ กินได้เลย <laughs> โอ้ยมันบ่เฮียมันมีอันนั้นอยู่ เอากินเลย <laughs> ชิมได้ชิมได้ <laughs> เนื้อสกับปั้นอีหลีเนาะ